ต่อกันอีกประเด็นหนึ่งผมเห็นช่วงนี้เนี่ยมันมี pro player วอยบอยเนี่ยเจอ toxic player เยอะช่วงนี้
อืมอืม
อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะขอให้ทุกคนเหมือนกับช่วยรณรงค์หน่อยอะไรอย่างนี้คุณพ่อหนุ่มเนี่ยมีความรู้สึกอะไรบ้างที่แบบ ต่อคนที่แบบแสดงความคิดเห็นถึงเรื่อง Toxic Player ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยทั้งเกม L ทั้ง Dota เลย
อืม คือบอกไว้ก่อนเลยวอยบอยเนี่ยผมดู stream เขาค่อนข้างบ่อย
อืม
แล้วก็เห็นว่าเขาอ่ะก็โดน toxic เยอะจริงๆส่วนมากจะเป็น toxic จากทีมเดียวกันเองด้วยเหตุผลหนึ่งคือเขาก็เป็นคนที่เล่นพลาดอ่ะแต่เขาก็ชอบปากมากสอนคนอื่นเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอผมไม่เคยดูอ่ะ
จริง เขาชอบด่าคนอื่นใน stream เหมือนกันเขาก็ชอบเหน็บคนอื่นใน stream เหมือนกันถ้าคุณทำแบบนี้คนอื่นอ่ะคุณก็อย่าหวังว่าคนอื่นเขาจะไม่ทำกับคุณอ่ะและยิ่งการเป็นสตรีมเมอร์มันโดนอยู่แล้วล่ะไอ้นี่ผมก็ไม่รู้จะช่วยกับพวกสตรีมเมอร์ยังไงยังไงนะที่รณรงค์เรื่องรณรงค์ใช่ป่ะเอาจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้โกหกผมรู้สึกแย่นะพอผมได้ไปเห็นคนหลายคนที่ที่ออกมาพูดกันบางคนก็บอกว่าเล่นไม่ได้เก่งแต่อยากมาเล่นกับเพื่อนเล่นเพื่อมีความสุขอะไรเงี้ยแต่การที่เขาต้องมาโดนด่ามันทำให้เขาแบบเริ่มรู้สึกไม่อยากเล่นละมีคนหลายคนมากที่เลิกเล่นเพราะว่าโดนด่าตอนแรกผมแม่งไม่เชื่อเว้ยคนแบบนี้แม่งอ่อนแอว่ะกระจอกว่ะแม่งจะมีคนนี้จริงๆด้วยวะแต่พอมาดูจริงๆแล้วแม่งมีความคิดของพวก
อ่ะ ยัง อืม
toxic มันจะมองว่ามันก็แค่เกมอ่ะคือกูก็เข้ามาหาความสะใจความสนุกของกูอ่ะแต่หารู้ไหมว่าการที่ทำแบบเนี้ยมันส่งผลกับคนอื่นเหมือนกันเพราะว่าคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้จิตใจเข้มแข็งเหมือนเราพอผมมารู้มารู้ถึงตรงเนี้ยมันก็เลยแบบบางทีอ่ะผมแม่งพิมพ์ไปแล้วเว้ยจะด่าเว้ยมันทำให้ผมอ่ะไม่ตัดสินใจกดปุ่ม
แค่เกม
enter แต่ผมนั่นไปกดปุ่ม backspace แทน
เอาไปทำเป็นพล็อตหนังเลยเนี่ย <laughs> พล็อตละครซีรีส์เลยอ่ะ
toxic อ่ะถ้าเทียบกับชีวิตจริงมันก็คือการรังแกกันในโรงเรียนอ่ะหรือที่ใครต่อใครชอบใช้คำว่าบูลลี่อ่ะคือตอนเด็กๆอ่ะผมก็โตมาไม่ได้อยู่ในฝ่ายที่โดนบูลลี่ผมไม่ได้อยู่ในพวกแก๊งหัวโจกที่แบบ
อืม หลังห้อง
จะตามรังแกเขาใช่ มันทำให้ผมอ่ะไม่ได้รู้สึกจิตใจของคนที่โดนสาเหตุแรกๆที่คนแม่งแบบ toxic กันอ่ะเพราะว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะและการได้รังแกใครสักคนอ่ะแม่งเฮฮาเว้ยมันมันเป็นเรื่องตลก แต่มันก็ตลกแค่กลุ่มกลุ่มของของมึงเองมันไม่ได้ตลกสำหรับคนที่โดนอ่ะ อย่างเช่นอยู่ๆในโรงเรียนเนี้ยมึงจะเดินไปตบกระบาลใครสักคนอ่ะเพื่อนมึงตลกเว้ยแต่คนที่โดนรังแกและเพื่อนๆเขาที่อยู่ในอยู่ในระดับนั้นอ่ะเขาจะมองมึงไม่ดีเขาจะเกลียดขี้หน้ามึง
เขาอาจจะออกจากโรงเรียนไปเลยหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไปเลยใช่ไหมป่วยไปเลยก็ได้
ใช่แล้วผมอะตลกทุกครั้งเลยเวลาผมได้ยินคำว่าถ้าเจอ toxic อะมึงต้องพูดดีๆกับเขาผมจะบอกให้ว่าการที่พูดดีกับ toxic อะถามว่ามันช่วยได้ไหม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแม่งช่วยไม่ได้แม่งช่วยส้นตีนอะไรไม่ได้เลยมันจะเป็นเรื่องตลกสำหรับไอ้คนที่เป็น tox ไอ้พวกไอ้พวก toxic นายนายอย่าทำแบบนั้นสิมันไม่ดีนะผมก็จะบอกว่ามึงเสือกอะไรอะกูอะครับก็กูจะทำอะ
จริง
กูมีความสุขของกูอ่ะมึงอ่อนแอมึงก็มึงก็ไปไกลส้นตีนมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่คนอื่นจะมาพูดอะไรอ่ะเขาก็ไม่ฟังอยู่แล้วอะครับอย่าเสียเวลาไปไปทำอะไรแบบนี้เลยมันจะยิ่งทำให้คน
เรื่องมึง
toxic อ่ะได้ใจมากขึ้น